ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องของน้ำ Mantanee Nancy นะตอนนี้รีบมาก ตอนนี้เรากำลังจะบินไปที่สหรัฐอเมริกานะคะ ก็ มามาทำ vlog ด้วยกันนะคะการเดินทางนั้นบินมาจากมิวนิกนะคะ แล้วก็มาต่อเครื่องที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วก็ไปยังสนามบินที่ซีแอตเทิลนะคะ ที่มิวนิก เอ่อไม่มี flight บินตรงนะคะ ก็เลยต้องมาบินที่นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวจะต้องรีบนะคะ เพราะว่าต้องจบพาสปอร์ตที่นี่ค่ะว้าย คนเยอะมาก อันนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ ผ่านที่ตรวจพาสปอร์ตมาแล้ว คือแบบคนเยอะมาก แต่ว่าเรามีพาส อี ยู มันก็เลยจะเร็วหน่อย แต่ก็ใดๆก็เสียเวลาไปประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวตอนนี้จะเดินไปที่ แซด หกสิบหก นะคะ เป็น gate ของเราที่เรา จะบินออกนะเนี่ยมีเพื่อนรออยู่ที่นั่น เพื่อนบินมาจากอิตาลี เฮ้ย ไปกันเลย เดี๋ยวเพื่อนรอ นี่ทุกคนเราก็มาเช็คนะคะ ตรงนี้เป็นตารางที่จะบอกในเรื่องของการเอ่อ status ของเราในตัวของ ไอ ดี นะคะ นี่เราจะบินออกจาก gate หกสิบหก นะคะ เดินไกลมากโคตรพ่อโคตรแม่ไกลสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต ถ้าใครบินออกจากนี่เผื่อเวลาเด้อ เดินไกลคัก
ทุกคนหลังจากที่ boarding ไปประมาณ ห้า นาทีนะคะ ที่เจ้าหน้าที่ที่ gate ก็เรียกไปรับที่นั่งค่ะ วันนี้โชคดีได้นั่งในชั้น Business ค่ะ ตั๋วไม่ได้ล้นขนาดนั้นเย่
ทุกคนตอนนี้เราก็นั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วนะคะ ก็ระยะเวลาในการบิน เก้า ชั่วโมงครึ่ง เราจะไปถึงที่นู่น เวลา local time ที่นู่นก็คือเที่ยงครึ่ง ที่เยอรมันก็หนึ่งทุ่มครึ่ง หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ หน้าเริ่มโทรมแล้วนะง่วงนอน เพราะว่าตื่นแต่เช้านะคะ ก็เดี๋ยวรอเขาเอาน้ำนู่นนี่นั่นมาเสิร์ฟ เดี๋ยวจะรีวิวด้วยนะ ว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่อกหักจากคราวที่แล้วนะ เมนูนะคะ หลังจากที่สตาร์ทจะมีเมนู อะไรบ้าง มีไก่อบ มีสเต็กปลาแซลมอน สไตล์กินพาสต้า mit Truffle อาหารน่ากินจังเลย เอามาที่ภาษาอังกฤษหน่อยนึง เครื่องบิน ก็เก่านิดนึงนะ เป็น Airbus สามสามศูนย์
ก่อนที่เครื่องจะ take off ไปนะคะ แอร์โฮสเตสเขาก็จะมีเวลา เขาก็จะเดินมาเสิร์ฟน้ำนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็จะมาถามในเรื่องของเมนูว่าเราจะกินอะไรนะคะ มันมีบาง flight นะที่เราสั่งอาหารไปแล้ว แล้วอาหารที่เราสั่งไปเนี่ยก็คือไม่ได้ คือเขาก็รู้แหละว่าเราอะเป็นตั๋ว ไอ ดี เป็นตั๋วที่ไม่ได้จ่ายเต็มนะคะ เขาก็จะเอาอาหารเนี่ยไปให้ผู้โดยสารที่จ่ายเต็มก่อน แต่ว่า flight นี้ที่แนนสั่งอาหารไปเนี่ย อาหารก็ได้กินทุกอย่างตามที่สั่งนะคะ flight ก็คือเตรียมอาหารไว้แบบพอดีกับผู้โดยสารที่ที่จะกินอาหารนั้นๆนะคะ อาหารที่สั่งไปก็คือนี่เลย สตาร์ทก็คือปลาทูน่านะคะ อันนี้คืออร่อยก็คืออ่ะอวยยศว่าดีนะคะ ก็ขนาดของจานอะไรนู่นนี่นั่นก็คือโอเคค่ะ แต่อาหารร้อนเนี่ยเราก็เลือกไก่ทอดนะ แล้วก็ไก่ทอดสไตล์ออสเตรียนะ เอาดีๆไม่ปังอ่ะอืม แล้วตบท้ายด้วยชีสนะคะ จริงๆเป็นคนที่ไม่ได้ชอบกินชีสนะ แต่ต้องยอมรับความจริงว่าอาหารพวกที่ให้มาไม่อิ่มเลยจ้า จากนั้นนะคะ การอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราก็ต้องนอนกลางวันใช่ไหม เราก็สั่งสิ่งนี้มาดื่มเลยจ้ะ ก็ก็ดีนะคะ ก็ช่วยให้หลับดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไวน์แดงอีกหนึ่งแก้วค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นนะจ๊ะ อ่ะ ขอชาร้อนหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือไป แล้วก็เตรียมนอนจ้ะ ทุกคน flight นี้นะคะ บินประมาณ สิบเอ็ด ชั่วโมงกันเลยนะคะ เราก็นอนกลางวันแล้วตื่นมา แล้วก็ดูหนังได้หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือหนังก็คือสนุกมากนะ แล้วหลังจากนั้นก็กินแบบพวกสนง snack อะไรเงี้ย เขาก็มีแซนด์วิช มีนู่นนี่นั่นมาเสิร์ฟนะคะ แล้วก่อนที่จะ landing อ่ะก็กินอาหารเย็นนะคะ เขาก็มีอาหารสองอย่างให้เลือกแบบของเย็นหรือของร้อนนะคะ เราดูหน้าตาข้างๆแล้วอาหารร้อนแบบไม่ได้นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนใจกินอาหารเย็นดีกว่าค่ะ ดูมันจะแบบเออได้กว่านะ
Ladies and gentlemen, we just arrived at Seattle Airport. Please uh, do remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt signs have been switched off. Captain Baumgarten and his crew would like to say goodbye to you now, and once again, thanks a lot for having chosen this Lufthansa Star.
ทุกคนตอนนี้เราลงออกจากเครื่องบินแล้วนะคะ ซึ่งสนามบินที่นี่ค่อยไม่ค่อยจะวุ่นวายนะคะ แต่ว่าเอิ่มตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยถามคำถามแบบว้าวฉันว้าวมากนะคะ ถ้าใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวนันจะทำแบบแยกไปในอีกคลิปหนึ่งนะคะ เผื่อว่ามันจะเป็นที่น่าสนใจ เพราะว่าเราเตรียมตัวไว้หน่อยก็ดีนะคะ ตอนนี้นก็รอเพื่อนๆมารับอยู่นะคะ อยู่ที่ด้านนอกแล้วแหละที่เซียทิลนะคะ เดี๋ยวจะมีเพื่อนมารับนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยวันแรกเลย
นี่นะคะ คนมารับเราค่ะ เอาใหญ่ไปเลยโลกต้องรู้
มาถึงเห็นไหม
The first time with our husband.
คิดแล้วเดี๋ยวเล็กเล็กมาจะต้องแบบว่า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 
You not eat beef. แต่ฉันกินชีสมันได้ไม่เป็นไร
จิ้มอ่ะ เอาจิ้มไปดิ
อ๋อเขารอรูปอยู่อ่ะอย่างนี้ไหมทำนี้
เออจิ้มไปเลยใช่
ให้ฉันชิมก่อนเหรอทุกคนจ้อง
แถมเหรอของแถมเหรอ ใครสั่งมาวะ
งงไปหมด
เอาไปให้นาง เอาไปให้นางหน่อย
งงไปหมดนางบอกว่า very hot ใช่ไหมอุ้ย
ไม่ได้ hot
เอาไปเลย แล้วก็เก็บไปเลย
อืมน่ากินจังเลย ไหนอะโวคาโดกูวะ
น้อย
นี่ อ่ะ refill น้ำ thank you อ่าโอเคจ้า ทาทาไป เหมือนอาหารอินเดียเลย โอเค Rice โอเค
Just stealing rice. Wherever I get it from, stealing rice.
โอเค rice
Parking.
อืม
So a little rice,
Yes, and then
a little mole sauce,
อะไรนะ พูดใหม่
mole.
Mole.
It's like a chocolate sauce.
Like barbecue barbecue โอ้โห ดูห้อง
บอกแล้วว่า fashion week ค่ะที่รัก
รกมาก
ผู้จัดการดูดูอยู่ยิ้มเป็นผู้จัดการหนึ่งยิ้มเป็นผู้จัดการสอง
เป็นผู้จัดการดารา ไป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 
แบบ
แต่ฉันชอบห้องน้ำมาก
แบบหนึ่งไปแล้วนางแบบสองเสร็จ
เออมึงอย่ายืนกดดันกู
ไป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 กินกาแฟกันไปค่ะ
อย่ายืนกดดันกู
ไปค่ะ อย่าลืมเอาคีย์การ์ดลงไปนะคะ เราเดินลงไปได้ใช่ไหมล็อบบี้โรงแรมก็มีคาเฟ่นะคะ มีสตาร์บัคด้วย ในโรงแรมของเรา โรงแรมนี้ไม่ได้รีวิวแหละ เอาแป๊บนึงพอ
ใส่เดรสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ดูนะว่าเราจะได้อะไรมาบ้าง เรามาที่นี่กัน ไปช้อปปิ้งกัน สวัสดี day สอง โอ้ยมืด ที่ ที่อเมริกานะคะ วันนี้จะไปช้อปปิ้งกัน outlet แล้วก็ไปเดินน้ำไปน้ำตกกัน นี่เราไปน้ำตกกันใช่ไหม วันเนี้ย
ตุ๊บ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 อย่างนี้เลยแล้วก็หวี
คืออะไรอะ แล้วก็ชุดที่ใส่ ไปน้ำตก เราเราแต่งตัวเหมือนไปกันคนละที่เลยนะ อันนี้ไปสัมภาษณ์งาน อันนี้ไปกินกาแฟกับผู้ชาย อันนั้นไปเดินเขาของจริง <laughs> เราลุกไม่เหมือนกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่แหละมันเช้าอยู่มันตีห้านะคะ แต่เราก็jet lag กันมาก เพราะคุณแม่คุณ ห่างจากสยามประเทศเนี่ยสิบกว่าชั่วโมง ห่างจากยุโรปเนี่ยเก้าชั่วโมงนะคะ เวลา เดี๋ยวเราลงไปกันเลยนะคะ แล้วก็ไปไปถ่ายแบบเล็กๆอะกรุบกริบกรุบกริบอีกแล้วใช้คำนี้เปลืองมาก เปลืองมาก ไปค่ะ ทุกคนเรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะคะ ที่นี่ราคาเนี่ยมันจะเป็นแกลลอนละห้าเหรียญกว่านะคะหนึ่งแกลลอนเนี่ยก็คือมีประมาณห้าลิตรนะก็ราคาน้ำมันเนี่ยก็จะถูกกว่าที่ยุโรปนะคะ ที่แรกเข้าใจว่าน้ำมันที่อเมริกาเนี่ยแพงกว่าที่ยุโรปแต่สรุปแล้วถูกกว่านะคะ เพราะว่าเวลาเติมเนี่ยเขาคิดเป็นแกลลอนอย่างที่บอกหนึ่งแกลลอนมีห้ามีห้าลิตรนะคะเออถ้าใครแบบเห็นป้ายราคาเหมือนไปอเมริกาแล้วแบบเอ้ยแพงจังเลยจริงไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ที่เราจะมาเที่ยวกันแล้วนะคะ คือน้ำตก ก็เขาก็บอกชื่อเราแล้วแหละ แล้วเราก็จำไม่ได้อีก เพราะว่าใจเนี่ยจดจ่อไปที่ outlet แล้วเธอ แต่ก็ดีนะคะ ก็คือนี่แหละประติมากรรมธรรมชาติอันสวยงามนะคะ หลังจากที่จบทริปที่น้ำตกแล้วรีบถ่ายรูปรีบๆกลับกันนะคะ ก็ไปช้อปปิ้งกันที่ outlet เลยจ้าทุกคน ที่ outlet นี้ก็คือไม่ได้ซื้ออะไรมาก แต่ก็ไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะ อ่านี่ถึงแล้วนะคะ outlet แห่งนี้เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ outlet แห่งนี้ไม่มีการจ่ายภาษีนะคะ
คือหลายคนอาจจะสับสนนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มใหม่พูดใหม่ <laughs> จะได้ไม่สับสนกันนะ ก็คือว่าราคาที่เราเห็นที่เขาติดที่ป้ายอะค่ะ พอตอนจ่ายเงินจริงๆแล้วอะเขาจะบวกค่าภาษีไปอีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วแต่ว่าในเมืองไหนเมืองนั้นๆ มันก็จะไม่ไม่ภาษีเนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ส่วนที่นี่นะคะ ราคาบิลแบบไหนจ่ายแบบนั้นค่ะ เพราะว่าไม่มีภาษีนะคะ แต่โดยส่วนตัวแล้วถ้าให้รีวิวแบบจริงๆนะคะ แบบในฐานะผู้บริโภคนะ เราไม่ได้เว้ากับการมาช้อปปิ้งครั้งนี้นะคะ เพราะว่าค่าเงินของยุโรปกับค่าเงินของเอ่อ ยู เอส เนี่ย ราคามันแบบพอๆกันเลยเอ่อเอาจริงๆก็คือ ยู เอส แอบจะแข็งแรงกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าข้าวของมันแอบราคาขึ้นสูงนะคะ แล้วก็ใดๆก็คือเรามีความรู้สึกว่าที่ยุโรปหรือที่เยอรมนีบ้านเราเนี่ย outlet ของมันจะราคาน่าซื้อกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เสียเงินเยอะกับที่นี่นะคะ เราซื้อไปแค่สองแบรนด์นะคะ ก็คือ Tommy Hilfiger แล้วก็เอ่อ Tory Burch นะคะ ที่ซื้อกระเป๋าแล้วก็รองเท้าไปค่ะ เพราะว่าสู้ราคาไม่ไหวนะคะ แอบแรงแอบสูงไปนิด
นี่มันเป็นเทเทศกาลแบบ ฮาโลวีนใช่ไหม เฮ้ยหอมจังเลยว้าว อ๋อ cinnamon roll โอ้ว้าว เดี๋ยวชิมดีกว่านะคะ
Yes, okay. So uh, it's the same as the hotel. I will do my best for my <laughs> buy me. Oh, maybe I ask about uh ask reception about
โอ้ไกลมากจ้ะ
Beautiful. Oh, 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 it's oh my god. I cannot see it all. You say you're gonna zoom
อุ้ยมันใส่พริกให้ด้วยเหรอวะอ๋อถั่ว
us. Other oh, okay. Can you take picture of us?
ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้จักชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ เพราะว่าเพื่อนเราพามา แต่แต่ก็คือ ข้างหลังนี้เป็น เน้นเป็นปะเป็นบ้านที่ทำออกมาในสไตล์เยอรมันนะคะ แนนต้องไปอ่านประวัติแล้วแหละว่ายังไง แล้วเดี๋ยวจะใส่ไว้ลงไปนะคะ แต่
ทุกคนหลังจากที่แนนไปอ่านประวัติมานะคะ โดยมีที่อ้างอิงเนาะ เดี๋ยวแนนจะแปะไว้ข้างล่างนะคะ เอาคร่าวๆก็คือจริงๆแล้วมันเป็นการดัดแปลงเพื่อให้เป็นเมืองท่องเที่ยวอะค่ะ เดิมทีแล้วอะเมืองนี้เป็นเมืองเหมือนกับแบบมันมันมันซบเซามาก ทำให้ในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เนี่ยเขาก็ดัดแปลงนะคะ ให้เป็นเมืองท่องเที่ยวค่ะ แต่ใดนั้นจะใส่อ้างอิงที่มารายละเอียดไว้นะคะ เพื่อนก็สามารถไปอ่านเพิ่มเติมกันได้ค่ะ
อ่า แล้วเป็นถนนคนเดินนะ ดูสิมันมีเสาที่แบบมีความเป็นบาวาเรียนะคะ แต่เขาก็ ตอนก่อนที่จะเข้ามาในหมู่บ้านนะเขาก็จะขึ้นชื่อว่าเป็น Little Bavaria นะ เห็นไหมมีธงของบาวาเรียอยู่ด้วยนะคะ คือธงของบาเยิร์นนะ โต๊ะก็เป็นแบบนี้อีกทุกคนตายแล้ว beer garden ชัดๆด้านนอก อากาศก็ดีมากนะคะ ว้าว มัน cute มาก Edelweiss Hotel Edelweiss เห็นไหม เป็นภาษาเยอะหมด อ่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันเพราะเราหิวกันนะทุกคน อ่ะอนุอารมณ์ Bahnhof เอ่อหมายถึงสถานีรถไฟนะ ทุกคนเมื่อกี้เราอยู่ร้านเนี้ย แล้วเรากินวอฟเฟิลเสร็จไปแล้วเราลืมถ่ายวิดีโอ <laughs> เพราะเราหมดแต่นั่งพูดนะคะ เดี๋ยวก็จะเดินอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปถ่ายรูปกับ เอ่ออะไรวะเขาเรียก ฟักทองอะค่ะ เพราะว่าที่อเมริกาเรามีความรู้สึกว่าเวลาเรามาช่วงในฮาโลวีนก่อนฮาโลวีนอะไรเงี้ยเขาจะมีแบบถ่ายรูปอะไรแบบเยอะ มันมันมีที่ถ่ายรูปอะเออ เหมือนคนเมาเลยอะพูดแบบไม่ค่อยรู้เรื่อง ยัง jet lag อยู่เลยทุกคนอเมริกาไม่ได้หน้าปากซอยเลยนะแบบ jet lag มาก นอนไปสองคืนแล้วก็ยังแบบมันยังไม่ได้อ่ะ แล้วเวลาที่นี่นะคะ ต่างจากที่เยอรมันหรือที่ยุโรปเนี่ยประมาณเก้าชั่วโมง ห่างจากประเทศไทยเนี่ยสิบสี่ชั่วโมงแล้วมันแบบ มันต้องแบบมันต้องปรับสภาพร่างกายมากค่ะ เดี๋ยวรอเพื่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินกันต่อจ้ะ เมื่อกี้ไปอ่านประวัติก็ไม่ได้เข้าใจหมดหรอกภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ่ายรูปไปแล้วนะจ๊ะเขาให้สามีแปลให้จ้ะ ส่งไปให้ นี่ทุกคนเราเจอข้างหลังมันมีแบบ pumpkin เยอะๆแล้วไปดูนะคะทุกคน แต่ไปอ่านก็คือตรงเนี้ยเป็นแบบ เป็นเหมือนกับสถานีรถไฟเก่านะคะ แล้วก็engineer ท่านหนึ่งอ่ะได้มาแบบบุกเบิกก่อตั้งที่เข้าใจนะ แล้วก็เขาเป็นชาวแคนาดานะคะ แล้วก็เขาก็เป็นแบบ engineer คนหนึ่งที่แบบมาบุกเบิกที่นี่ แล้วก็ทำรถไฟให้เกิดขึ้นที่เมืองนี้ เข้าใจแค่นั้นที่เหลือเดี๋ยวจะต้องเอาไปให้สามีอ่านนะคะ แต่อารมณ์มันก็เหมือนแบบ ไม่รู้เหมือนกัน พูดใหม่ <laughs> ตายแล้ว ต้องไปถามผัว ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ฟาร์ม pumpkin pumpkin นี่เขาก็จะขายแบบ อะไรนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะคะทุกคน แต่ใดๆนั้นก็มีมุมถ่ายรูปของเราจ้ะ มาแล้วต้องได้นะคะ แล้วก็จะมี Washington Apple นะคะ นี่นี่นี่ เป็นแอปเปิลของวอชิงตันนะคะ ซึ่งตอนเด็กๆเราเคยเห็นใช่ไหม นี่จ้า อืม ต้องซื้อกินนะเนี่ย โอ้ โอ้ยเราชอบบรรยากาศดีนะคะ มีวัวมีม้า
แล้วก็นี่ค่ะทุกคน ที่เราจะต้องได้รูปจากตรงนี้
ฮัลโหลทุกคน วันนี้เป็นวันที่เพื่อนเราจะแต่งงานนะคะเอิ่มเหตุการณ์ของการมาซีแอตเทิลหรือว่ามาอเมริกาครั้งนี้ก็คือเรามางานแต่งงานเพื่อนนะคะ ก็รู้สึกพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ห้องรกมากอะจริงๆอยากทำ room tour มากเลยนะคะ จริงๆแนนอะนอนสองโรงแรมใช่ไหมเอ่อตอนต้นเนี่ยก็คือไปนอนที่โรงแรมที่ DoubleTree by Hilton นะคะแถวๆสนามบิน เพราะว่าสามีของเพื่อนเนี่ยก็คือเอ่อทำงานที่ ใน area นี้แหละ อืม ไม่พูดเยอะ เพื่อนบอกว่าขอเป็น privacy นิดนึง แล้วก็เขาก็เลยแบบเออหา location คือเป็นโรงแรมที่เขาชอบเอาแค่ขี้มูกอีก ก็ใดๆนะคะ อยากจะบอกว่าโรงแรมที่สองเนี่ยเป็น location ของการจัดงานแต่งงาน คือโรงแรมแบบสวยมาก แล้วโรงแรมที่นี่แบบดีมากทุกคน แต่ว่า bed ของ bed ของโรงแรมที่สหรัฐอเมริกาเนี่ย มันไม่มีน้ำไม่มีอะไรให้เลยเว้ยในตู้เย็น ซึ่ง ตอนที่นายไปนอนที่อื่นที่จำได้นะ เพราะว่าไม่ได้มาที่อเมริกามาสามปีแล้ว แล้วเมื่อเมื่อสามปีก่อนหน้านั้นที่มาเนี่ยก็คือไปนอน Airbnb กันนะคะ แต่เวลาไปนอนเวลาสามีไปประชุมเนี่ย ก็จำได้ว่ามันไม่มีน้ำหรือว่าไม่มีมินิบาร์ให้เลยนะ แต่เราต้องซื้อมาใส่เอง แต่ใดคือชั้นล่างของของโรงแรมที่นี่นะ มีตู้เย็นให้มีโยเกิร์ต มีแบบอาหารเช้าแบบว่าขนมขบเคี้ยวให้ตลอดนะคะ เดี๋ยวนะจะต้องลงไปลงไปแต่งตัวนะคะ เราก็จะมีเสื้ออ่าทีมเพื่อนเจ้าสาวด้วยนะคะ ก็นี่แหละค่ะ เจ้าบ่าวเขาเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเขาก็ organize ในการ เอ่อแต่งนงแต่งหน้าหาช่างอะไรใด ๆ มาให้เรานะคะ ก็วันงานอาจจะไม่ได้ถ่ายเลย เพราะต้องการแบบเป็นส่วนตัวนะคะ ก็จะไม่มีคลิปเกิดขึ้นในการถ่ายงานวันแต่งงาน แต่จะมีคลิปแบบว่าลงไปแต่งหน้าแบบเล็กๆ น้อยๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีงานเลี้ยงก็จะจบในตอนสี่ทุ่มนะคะ วันนี้ เราอาจจะไปดื่มกันที่ในเมืองที่ซีแอตเทิลนะคะ แต่ดูดูทรงก่อนนะคะ เพราะว่าเนี่ยมาถึงที่อเมริกาเนี่ยนอนไปสามคืนแล้วยัน jet lag หนักมาก ตาแดงทุกวันต้องใส่แว่นทุกวัน เพราะว่าแบบ ปรับเวลาไม่ได้จริงๆ มาโซนอเมริกาเนี่ยยากมากในเรื่องของการปรับตัว แล้วเรามาแค่ห้าวันนะคะ จริงๆอ่ะอยากเปลี่ยนแผนไปที่ ไปนอนนิวยอร์กต่ออีกสองคืนนะ แต่ยังไม่ได้ขอสามีเลยนะคะ แล้วก็ คิดถึงแฟนคิดถึงสามีนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปนิวยอร์กต่อดีไหม แต่เช็คสภาพอากาศละที่นิวยอร์กแล้วก็คือนิวยอร์กอากาศดีมาก อืม แล้วเพื่อนก็จองโรงแรมแบบห้องไปแล้ว นอนได้สี่คนแล้วไปกันสามคน เพื่อนก็บอกว่า ซิดมึงคิดดีๆ จะไปด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ยังไม่รู้นะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเราจะไปนิวยอร์กหรือเปล่า เดี๋ยวต้องคุยกับแฟนอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าแฟน ให้เงินไปช็อปก็จะไป
แต่คงไม่ได้ช็อปเยอะแหละ เพราะว่าเหมือนที่ไป outlet มาอย่างที่ก่อนหน้านี้ outlet ของไม่ได้ถูกเลยอะทุกคน คือที่อเมริกาน่าซื้อ เออที่เยอรมนีน่าซื้อกว่าอีกนะคะ อ่ะโอเค กลับมาอีกหลังจากที่จบคลิปเอ่อของวันนี้ไปแล้ว จบโปรแกรมของวันนี้ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เราก็จะไป First Starbucks นะคะ ก็คือ Seattle เนี่ยเป็นเมืองที่เกิด Starbucks ครึ่งขึ้นครั้งแรกในโลกนะคะ เราก็อยากไปเยี่ยมสาขานี้มากนะคะ เราก็ไปเดินตลาดกันนู่นนี่นั่น ก็จะรวมจบกันไว้ในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าเคยทำคลิปลอนดอนมา สาม คลิปแล้ว แล้วแบบไม่ประสบความสำเร็จ คนไม่ได้ดูเยอะ แต่ก็ถ้าคลิปมันยาวเกินอาจจะแยกนะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำหนึ่งคลิปหรือว่า สอง คลิปใดๆนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวลงลงไปแต่งเนื้อแต่งตัวกันก่อนค่ะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทำแบบเอ่อ hotel แบบทัวร์แบบเล็กๆ น้อยๆนะคะ ถ้าอย่างที่บอกว่าถ้ามันยาวเกินไปนั้นจะเอาคลิปของ Seattle น่ะไปลงในอีก อี พี สอง นะคะทุกคน ก็ฝากติดตามกันให้จบด้วยนะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บรรยากาศของโรงแรมนะคะ แล้วก็อันนั้นก็คือจะเป็นสถานที่จัดงานนะ บรรยากาศของโรงแรมคือปังบุริเย่ดีมาก อากาศก็ดีนะคะ เคยคิดเคยฝันว่าถ้าเรามางานแต่งงานเนี่ย เราจะต้องแบบอยากแบบมางานแต่งงานจัดในสวน แล้วเป็นไงล่ะมึง รองเท้าที่เอามาเนี่ยก็คือไม่ได้แบบ ไม่ได้เอื้ออำนวยสำหรับอยู่ในสวนเลยนะคะ แต่ไม่มี choice อื่นแล้วนะคะลาบูแตงของดิฉันก็คงจะต้องพังค่ะ แต่ต้องใส่ค่ะ เพราะเป็นวันสำคัญของเพื่อนเรานะคะ บรรยากาศดีมาก นี่นะคะ บรรยากาศของห้องจัดงานเลี้ยงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เอาออกมาก่อนนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเขาดินเนอร์กันที่ไหน เราไม่อยู่ อันนี้ก็คือบรรยากาศของโรงแรมก่อนละกันนะคะ โรงแรมคือดีมากเก๋ๆอ่าเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ดอกไม้ที่ใช้ในโต๊ะแต่งงานมาแล้วนะคะ อ่านี่โอเค นี่นะคะ เราก็กินก่อนเลยค่ะ
มีผมมาอยู่คนเดียวนะจ๊ะ
เดี๋ยวมันจะเข้า ตอนนี้นะคะ เราคิดว่าเราสวยลองลองลองจากเจ้าสาวแล้วดูดูแม่เจ้าสาว แม่เจ้าสาวมาเบาซะที่ไหน
อันนี้อุ้ยเห็นเป็นกุ้งไม่ใช่
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปในงานแล้ว เราก็จะไม่ถ่ายคลิปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวใด ๆนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวปิดคลิปเดี๋ยวปิดคลิปไปเลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าเนี่ย เราไปเที่ยวซีแอตเทิลกันนะคะ จะเอาดาราท่านนี้ไปด้วย มาดามอังกฤษค่ะ